สวัสดี FC ทุกคนเนาะ ท่านที่มัก หวยหุ้น ต่างประเทศ เฮาให้ ลงไว้ให้ หุ้นนิเคอิบ่าย VIP บวกนิเคอิบ่ายเนาะ วันนี้เฮา ไว้ให้ที่8กับ1ก็ไว้ให้41 51 42 82 สามตัวเขาก็ ขีดเส้นให้314 418 สี่สุดเนาะ FC ที่บริการเป็นตัวรอง มักชอบก็เอาไปลงทุนเนาะ FC เก็บไปลงทุนพอมักก็ผ่าน คนเฮามันมักบ่คือกันเนาะ สิว่าจังได๋ล่ะโลกจอกหลอกนี่ FC มักกะจัด ขัดก็ผ่าน จะเข้าไปใน ช่องเลี้ยว FC เดี๋ยวเราก็มี FC เข้าไป ไล่คนเติมไปดิ เข้ามา FC เข้ามา เดี๋ยวจะมีตัวเด็ดๆลงทางไลน์ได้บัด เข้ามาในกลุ่ม ปฏิวิธีที่เขากลุ่มได้ FC หน่อยได้สิลงทาง YouTube เฮา ผู้มักผู้สอบเข้ามา แคปหน้าจอเด้อ